สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเดินเอียงออนทัวร์พาชิมนะครับ วันนี้ เราจะพาขึ้นทางเหนือกันครับ ไปดูครับการหุงข้าวครับแบบจำนวนเยอะๆครับ ส่วนมากก็จะมีตามงานบุญ งานบ้านต่างๆนะครับ อย่างแรกนะครับ ชาวบ้านก็จะนำข้าวสารนะครับนำมาต้มก่อนครับกับน้ำเดือดๆ พอให้ข้าวสารได้ แตกตัวนะครับ
ลวกแล้วก็นึ่ง
ก็เป็นการนึ่งข้าวที่ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ <laughs> ก็คือจะเอามาลวกก่อนนะแล้วก็จะไปนึ่งอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ถ้าข้าวสวยนี่ต้องลวกก่อนถ้าไม่ลวกไม่ มันแข็ง
อันนี้ก็เป็นหน้าตาของข้าวนะครับที่ชาวบ้านเอาไปต้มก่อนนะครับ นี้เราก็จะ เตรียมซึ้งนะครับ เพื่อจะตักข้าวที่ต้มพอแตกเม็ดแล้วเอาลงไปนึ่งอีกครั้งครับ เนื่องจากเป็นงานบุญครับก็ชาวบ้านก็ทางภาคเหนือก็จะ มาช่วยกันนะครับ ด้วยวิถีชุมชนแล้วนะครับ การหุงข้าวชนิดนี้ก็ จะรองรับครับ แขกที่จะมาร่วมงานที่เป็นจำนวนมากนะครับ นี่แล้วก็ ชาวบ้านก็ ค่อยๆนะครับตักข้าวครับที่เตรียมไว้ครับ ลงในซึ้งนะครับที่ตั้งเตาด้วยกระทะใบบัวขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็ข้าวก็ ที่เตรียมไว้ก็เต็มซึ้งแล้วนะครับ ดูก็ค่อยๆเกลี่ยข้าวนะให้ทั่วซึ้งนะครับตอนนี้ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะป้าเป็นไงครับสุกยัง
สุกแล้ว
สุกแล้ว อีกประมาณสักกี่นาทีได้นะ10 นาที15 นาทีนะ
เดี๋ยวหาผู้ชายยก
<laughs>
หาผู้ชายยกออก
แต่ตอนนี้มันก็มาประมาณ 90% แล้วนะเกือบสุกแล้ว ตอนนี้ก็ พันแม่ไอมันออกมาแล้ว
พันมันไอขึ้นข้างบนถ้าเราไม่พันมันไอไม่ขึ้น มันเลยไม่สุก เรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้วรอสุกอย่างเดียวเลย
รอสุกอย่างเดียว
ไฟแรงเหมือนกันนะครับ
ไฟแรงเอาต้องเร่งไฟแรงหน่อย มันแรงเดี๋ยวกลัวมันไม่สุก
อ๋อแต่ถ้าเราซาวแบบลวกก่อนมันก็จะสุกง่ายกว่านะ
อืมใช่ ลวกก่อนมัน
โหแล้วอย่างนี้หุงทีก็เป็นกระสอบเลยฮะ <laughs> เยอะเหมือนกันนะ
เป็นเครื่องกระสอบนี่แหละ
ถึงช่วงนี้ก็ เร่งไฟให้แรงเลยครับสม่ำเสมอนะครับ ทั้งต่างจังหวัดเองแล้วก็จะนิยม ใช้เป็นเตาฟืนนะครับซึ่งจะหาง่ายตามภูมิประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับข้าวก็สุกได้ที่นะครับจะเห็นว่าซึ้งใหญ่มากนะครับ ต้องใช้พี่ผู้ชายนะครับร่างกายแข็งแรงถึง2ท่านนะครับในการยกซึ้ง ดูแล้วสัก100 โลได้ไหมครับเนี่ย
ไม่น่าจะถึง
ประมาณสัก60-70 โลได้นะ วันนี้ก็รอไว้ตอนเย็นอีกทีนึงเดี๋ยวมีงานเลี้ยงอีก อ๋อมาก็มาเรื่อยๆแล้วก็ตักเรื่อยๆครับ ถือว่าขายดีมากข้าวครับนุ่ม หมดแล้ว คุณยายก็เอาข้าวมาให้นะครับ นี่เป็นน้ำพริกอ่องจากทางเหนือนะครับ อันนี้ก็เป็นกับข้าวทางเหนือนะครับ ก็จะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผัดผักรวมใส่หมู น่ากินมากครับ ที่เด็ดก็จะเป็น นี่เลยน้ำจิ้ม กินกับแคบหมูร้อนๆครับ กินข้าวเปล่า
ผมพาแม่ไปที่โรงพยาบาลเอง
แต่ หลังจากชิมแล้วนะครับได้2-3 คำมาข้าว นุ่มจริงครับ ทีมงานข้าวบ้านงานนะครับ นิ่มไหมครับข้าว
ชายคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนบ้าน
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ้านงานด้วยนะครับที่ ต้อนรับขับสู้ทีมงานของเดินเอียงออนทัวร์พาชิมอย่างดีนะครับ ครั้งหน้านะครับจะให้ทางรายการนะครับ ไปทำเมนูอะไรหรือพาไปชิมอะไรนะครับ สามารถที่จะติชมหรือแนะนำมาทาง ช่องทางของ ช่อง YouTube นะครับเดินเอียงออนทัวร์พาชิมได้นะครับ หรือติดตามทางเพจเดินเอียงออนทัวร์นะครับ ยังไงถ้าชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ทาง ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับเดินเอียงออนทัวร์พาชิมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมครับ